สวัสดีค่ะ มาอยู่กันที่ท่ารถนะคะ ครั้งนี้เราจะเดินทางไกลเลยนะคะ วันนี้เนาะได้มาถึงแล้วที่เรารอคอยแล้วก็คือความฝันของเราที่อยากไปมากๆนั่นก็คือเดินทางไปกรุงเทพค่ะ เราจะเดินทางจากเชียงตุงด้วย รถสวยการนะคะ พูดผิด <laughs> สวยการนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่ารถเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกเดินทางประมาณ8 โมงเช้านะคะ ก็เดี๋ยว เราจะเจอกัน ที่กรุงเทพ มาดูกันนะคะ การเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลากี่วันเนาะก็ติดตามไปกับน้องนะคะ เดินทางไปกับน้องนะ จะได้เหนื่อยแบบเบ่งๆได้ไงถ้าเดินทางไปกับน้องอะตอนนี้ก็คือ มาเห็นท่ารถก็คือตื่นเต้น เหมือนเดิมนะคะ ก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ง่วงนอนแล้ว <laughs> เดินทางนี้คือเหนื่อยนะ ก็วันนี้ก็คือมาดูกันนะ จะใช้เวลากี่วันแล้วก็จะพักที่ไหนบ้างเนาะโอเคครั้งนี้จะเดินทางด้วยรถส่วนตัวถึงกรุงเทพเนาะ เดินทางครั้งนี้นะคะ ก็จะมีพี่หลงจุ้ยนำทางเที่ยวเฮ้ยช่วยอะไรไม่ได้หรอกเป็นตะกร้องก็ แทบจะไม่ค่อยรอดแล้วตอนเนี้ยเปลี่ยนตะกล้องยังทันไหมตอนนี้ ครั้งนี้ทำไมน้องเหมยไม่มาด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็นี่รถจะออกแล้ว ตอนนี้จอดรับอันพี่ชายนะคะ พี่ชายที่เมืองเจียม ลูกของคุณป้า เราจะเดินทางไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งถ้ารถนี้น้องยังไม่เคยนั่งนะคะ ถ้ารถสีกันเนาะก็จะสะอาดสะอ้าน พอสมควร มาแล้วพี่นี่นั่งตรงนี้ได้นั่งนี่เหรอให้เขานั่งด้วยกันนั่งได้ นี่พี่สะใภ้ค่ะ แล้วก็จะมีหลานด้วย นี่ผ่านมีนางเขา <laughs> ของฝาก โอเค ตอนนี้จะเดินทางกันประมาณ5 คนกับหลานนะคะ ก็ ฉันเลย คุณป้าไม่เห็น เดี๋ยวเจอกันที่ท่าขี้เหล็กเนาะเพราะว่ารถนี้จะถึงที่ท่าขี้เหล็กเองนะ มากินข้าวที่เมืองเพียค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่เราสั่งแค่หนึ่งอย่าง เขาบริการแบบ เพิ่มของกินมาตั้ง2อย่างนะคะ น้ำซุปด้วย แล้วก็อีกอย่างเราสั่งไว้อะไรอีกอะ ผักเขียวเนี่ยแหละ นี่ค่ะ คนยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเช้าอยู่ สั่งแค่2อย่างเขาแถมตั้ง2อย่างเหมือนกัน อร่อย ถ้าถึงตรงนี้ก็ยังไม่ครึ่งทางของเราเลยนะคะ เราจะไปอีกไกลเลยนะ ก็ <laughs> แค่มาถึงที่เหล็กเราก็เหนื่อยแล้วว่า นะ รถก็คือเดินทางก็นานอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นรถใหญ่แบบนี้ก็ใช้เวลา4ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวแบบนี้ก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งแบบนี้ก็ถึงที่เหล็กแล้วเนาะอันนี้ก็รอรถมารับค่ะ มารับต่อไปแม่สายอีกทีค่ะ แบ่งความเหนื่อยให้พี่ๆ ครั้งนี้เราจะข้ามด้วยพาสปอร์ตนะคะ มาดูกันขั้นตอนมันจะยากขนาดไหนเนาะ นี่ ค่ะก็ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เราจะไปถึงประเทศไทยกรุงเทพนั่นเองไกลที่สุดนะคะ ก็ตอนนี้
อีกหน่อย รถมา
คิดว่าหลีกคนรอ
เปล่า
เราข้ามมาแล้วนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยผ่านทาง ท่าขี้เหล็กมาแล้วทางพม่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปทางไทยค่ะ ที่ทางพม่าก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะไม่ถามอะไร ค่ะ อันนี้ เดินไปฝั่งไทยนะคะ ยังไม่ครึ่งทางเลยใช้เวลาตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วค่ะ ถึงแม่สาย กำลังจะเดินทางต่อนะคะทำธุระที่แม่สายเสียเวลาไป นานเลยตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงอะตอนเนี้ยจะออกไปอะ
ออก
5:45เหรอโอ้โหนี่เดินทางกับ พี่หนานแล้วก็พี่สะใภ้นะคะ <laughs> สวัสดีพระเอกกับนางเอกนะคะ
หลานคนนึง
หลานชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคีนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับนะคะ ก็นี่พี่หลงตุ้ยด้วยนะคะ เราจะเดินทางกันไปตอนนี้นะคะโอ้โหเย็นเลยจะค่ำแล้วนะคะ
จะถึงไหนว่ากัน
ว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยวไว้คุยกันนะคะ ตอนนี้ก็ let's go
เก่งยากนะ5 ชั่วโมง
น้องพาคีนไปซื้ออะไรมา
โฆษณา
โฆษณาให้หน่อย อะไรเอ่ย
ไปซื้อลูกอม
ลูกอมใช่ไหม อ๋อ โอ้ หลานชายนะคะ จอดทุกที่ที่มีร้านค้า นี่ค่ะ ฝนตกค่ะ ระหว่างทาง ไหนลองพูดซิ อันนี้คืออะไร
ช็อกโกแลตลูกอม
อ๋อ ช็อกโกแลตลูกอม
มันเหรอ
ผมก็ใส่เอาเน็ตไว้ข้างหลัง
นี่ค่ะ
เสียแล้วเดี๋ยวน้องเป็นหน่อยเยอะเนี่ย
ค่ะเดินทางกันต่อค่ะ เดินทางยาวๆเลยเนาะ
ใครไม่จ่ายเขาค่าปรับอ่ะไม่ใช่
ค่ะ นี่ที่นอนของพาคินนะคะ
ใครจะเป็นจ่ายค่าปรับอ่ะ
มันไม่เจอ ถ้ามันเจอหลังมันก็
กินโชว์หน่อย
จบแล้ว
กินโชว์หน่อย
ใส่
ว่าถ้าเข็มขัดอะ
ใส่ปากเลย ความอร่อย <laughs> ยูทูบเบอร์วันข้างหน้า โอ้
ได้นี่
ว้าว
นั่งได้อยู่นั่งกินด้วยกันเลย
นี่บ้านญาติของพี่สะใภ้นะคะ ก็ได้ โอ้ทำกับข้าวไว้เยอะเลย นี่ค่ะ เป็นอะไรบ้างเอ่ย <laughs> อันนี้แกงซังเนี่ย แกงขมมะ
แกงผักเหนือ
เจอหมังน้อย
อ๋อแกงหมูน้อย
แกงยอดมันเหนือ
เอาพักเลยพักเลยว่ะ
พักเลย อ๋อ นี่ค่ะ เกรงใจพี่เขามากเลย เรามาก็คือ ค่ำแล้วเนาะ กี่ 4 ทุ่ม
ดึกแล้ว
เดี๋ยว
ดึกแล้ว
ดึกเลยเนาะ ดึกเลยแหละ <laughs> นี่ค่ะ
จะเที่ยงคืนแล้ว
ต้อนรับด้วยของกินนะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนนะ หมู่บ้านอะไรคะ
จำพี่เนี่ย
หมู่บ้านสันพระเนตร
สันพเนตร
สามพเนตร
ครับ
ใช่สันพเนตรเชียงใหม่
อ๋อ
อำเภอสันทราย
สามพเนตร อ๋อค่ะ ว้าว กินให้หมดเลยนะ
เอาไหมเอาเยอะไหม
แค่เห็นจานแค่เห็นถ้วย
ใส่เกี๊ยวแบบ ได้แล้วมันมือข้าวเลยด้วย
แค่เห็นถ้วยก็อิ่มแล้วค่ะเยอะมากเลย
จบแล้ว อืม
เดี๋ยวจะมีบอกว่า
อันนี้พอดีอยู่
มีอีกไหม
มีอีกไหมโอ้โห สงสัยคงจะหิวมากเนาะ
เข้ามานั่งข้างในเลย
เนี่ย
เข้ามาแน่มานั่งนี้นะ
นี่ เตรียมการ
ข้างบนก็ได้
อะไรอยู่ ยืนอะไรอยู่
วันนี้เราก็จะนอนกันที่นี่ค่ะ พี่ๆ
มือถออ่ะมือสองอ่ะ
กินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะพักผ่อนแล้วค่ะ เหนื่อยทั้งวันเลย
เออ
เวลามันคุยไปก่อนเขาแอบฟ้อน
เขาอุ่นๆ โอเค ค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะมาพักกันที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เรามาพักกันที่บ้านญาตินะคะ บ้าน ของพี่สาว พี่สะใภ้นั่นเองเนาะ เรามาถึงเชียงใหม่ เราจะเดินทางไปถึงกรุงเทพก็ไกล แล้วก็อีกอย่างก็คือ เหนื่อยกันนะคะ ก็เลยจะมาพักกันที่เชียงใหม่ก่อน พรุ่งนี้เดินทางต่อค่ะ วันนี้เราก็ข้ามมาด้วยพาสปอร์ตนะคะ ข้ามมาด้วยพาสปอร์ตนี่ง่ายไหม นะคะ ก็ง่ายง่ายมากเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหมเมื่อก่อนนี่จะถาม หลายอย่างเลยจะถามแบบ ละเอียดเลยแต่ครั้งนี้ก็คือ มาง่ายนิดนึงง่ายนิดนึงนะคะก็ ข้ามมาทาง ฝั่งพม่าก็ ให้ผ่านแบบง่ายๆก็ทางด่านที่ไทยก็ ถามนิดหน่อยเรื่องแบบเราจะไปนอนที่ไหนจะไปพักที่ไหนนะคะแล้วก็ ต่อไปอย่างละเอียดเลย <laughs> โอเคค่ะก็ครั้งนี้ก็คือตั้งใจเดินทางมาเที่ยวกันเลยนะคะเพราะว่า ถือโอกาสมา แบบ เอ้ยไม่ใช่ถือโอกาสสิแบบพี่หนานเขาก็ได้ขับรถไปถึงแม่สายเลยนะคะ ไปเที่ยวถึงเชียงตุงเนาะแล้วก็เลยเดินทางมากับพี่หนานเขา แล้วก็จะนั่งรถ ส่วนตัวไปเที่ยวถึงกรุงเทพนั่นเองนะคะตอนข้ามด่านไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนที่เราขอวีซ่านี่ ยุ่งมากเลยแล้วก็รอนานประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่า เราต้องขอวีซ่าที่ย่างกุ้งค่ะคือเรามีพาสปอร์ตอย่างเดียวเรามาไม่ได้นะคะเราก็ต้อง ส่งพาสปอร์ตจากเชียงตุงไปย่างกุ้งนะคะจะมีพาสปอร์ตแล้วก็ บัญชีธนาคารนะคะ แต่ว่าต้องมีเงินข้างในคนละ 1.5 ล้านนะคะแล้วก็จะมีรูปภาพด้วยเนาะ3อย่างนะคะส่งไปย่างกุ้งแล้วก็ขอวีซ่าเขาส่งมาให้เราประมาณ เสียเวลาประมาณ1อาทิตย์ค่ะแล้วก็มาเดินทางมาถึงเชียงตุงได้ทันเวลาพอดีนะคะก็เลย เดินทางมาเที่ยวกับพี่หนานเขาเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือ ที่น้องเหมยมาไม่ได้เนาะก็เพราะว่าน้องเหมยอายุยังไม่ถึงนะคะเพราะว่า เขาต้องแบบมีเงินโชว์ในธนาคาร ของตัวเองอะพี่ๆแต่ว่าน้องเหมยคืออายุไม่ถึงอายุ14ยัง ไม่สามารถเปิดธนาคารได้แต่ตอนนี้น้องเหมยแค่อายุ13 12อะไรอย่างนี้เองนะคะเขาต้องเปิดได้ก็ประมาณอายุ18อะพี่ๆก็เลยไม่ได้มาค่ะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็เพราะว่าแบบนี้นะคะที่น้องเหมยไม่ได้มาเนาะเราถึงแม้เราจะไม่ได้ไม่อยากได้ตากล้องคนนี้มาก็ตามอยากให้ได้น้องเหมยมาแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะพี่หลงติ๊กก็ต้องมาอยู่ดีนะคะ <laughs> ถึงแม้ไม่อยากให้มาแค่ไหนเนาะ ค่ะก็เดินทางครั้งนี้ก็คือเดินทางด้วยพาสปอร์ตง่ายๆเลยนะคะเรา อยู่ได้นานประมาณ2เดือนเลยค่ะ น้องผู้พงจะอยู่ได้นานขนาดนั้นไหมก็ต้องรอดูอีกทีเนาะก็สำหรับ EP วันนี้ก็คือเดินทางด้วยรถส่วนตัวนะคะยังไม่ถึงกรุงเทพนะคะ ก็พักผ่อนระหว่างทางก็คือเชียงใหม่นั่นเองนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ อย่าลืมติดตามเดินทางไปกับน้องด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ